สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เสี่ยวฉีพูดขึ้นว่านั่นคือการแนะนำเบื้องต้นทั้งหมด ตามประสบการณ์ของข้างานแรกหรือสองงานข้าหวังว่าพวกเจ้าจะเลือกงานง่ายๆ ลองหาประสบการณ์กับงานบังคับก่อน จากนั้นเพิ่มความยากของงานของเจ้า เจ้ายังสามารถทำงานระดับต่ำให้มากขึ้น เพื่อให้ถึงความยากของงานโดยเฉลี่ย แต่ทว่า1 ปีนั้นไม่นานนัก เจ้าต้องคำนวณเวลาให้ดีๆ เพราะอาจจะมีสิ่งที่ผิดพลาด เจ้าต้องทำให้ถูกต้องหลานเซียนหยูยกมือขึ้นอีกครั้งเสี่ยวฉีพยักหน้าให้เขาหลานเซียนหยูกล่าวว่าอาจารย์เสี่ยวฉีชั้นเรียนของเรามีทั้งหมด 33 คนนั่นหมายความว่าความยากของแต่ละงานของเราอยู่ที่ 24 ระดับเฉลี่ยของแต่ละงาน 6 งานมี 4 ระดับดังนั้นรูปแบบเต็มคือ 24 คูณ 33 นี่คือความยากทั้งหมด ถ้าเราคนใดคนหนึ่งผ่านระดับความยากเกิน 24 ได้นักเรียนคนอื่นสามารถใช้ความยากพิเศษนั้นได้หรือไม่หลานเซียนหยูถามซึ่งดึงดูดความสนใจของทั้งชั้นเรียนในทันทีแต่เสี่ยวฉีก็ตกตะลึงเล็กน้อยไม่มีกฎในโรงเรียนที่บอกว่าไม่ได้อนุญาตแต่ก็ไม่มีกฎที่ได้รับอนุญาตเช่นกันข้าจะถามเรื่องนี้กับผู้อำนวยการหลานเซียนหยูกล่าวว่าอาจารย์เสี่ยวฉีช่วยหน่อยนะบอกทุกคนว่าหวังว่าทุกคนจะผ่านงั้นเรามาร่วมมือกันพยายามไม่ให้เสียคะแนนความยากให้มากที่สุดเราจะผ่านไปได้อย่างมั่นใจมากขึ้นความหมายของเขาเห็นได้ชัดว่านักเรียนที่มีความสามารถหากทำภารกิจเพิ่มเติมเสร็จสิ้นคะแนนความยากพิเศษจะมอบให้กับนักเรียนที่มีความสามารถอ่อนกว่าซึ่งจะทำให้ทุกคนผ่านไปด้วยกันได้มากที่สุดผ่านทั้งชั้นเรียนเสี่ยวฉีหรี่ตาลงเล็กน้อยแล้วพูดว่าเอาละข้าจะส่งคำขอนี้ต่อผู้อำนวยการท้ายที่สุดแล้วความยากของเรานั้นยิ่งใหญ่กว่านักเรียนปีที่ 4 ในปีที่ผ่านมาแต่ทว่าข้ายังต้องการเตือนนักเรียนที่มีความสามารถต่ำในชั้นเรียนของเราเจ้าหวังจริงๆไหมว่าคะแนนความยากที่นักเรียนคนอื่นได้รับมาจะช่วยให้เจ้าผ่านด่านได้ สิ่งที่ข้าหวังก็คือพวกเจ้าแต่ละคนกำลังคิดที่จะทำงานให้เสร็จมากขึ้น และให้คะแนนของเจ้ากับผู้อื่นจำไว้ว่าไม่มีใครที่จะช่วยเจ้าได้เสมอไป คนเดียวที่เจ้าพึ่งพาได้ก็คือตัวเจ้าเอง เอาละไปกันเถอะ ข้าจะพาพวกเจ้าไปที่ศูนย์ภารกิจเพื่อลงทะเบียน จากนั้นเจ้าก็เริ่มเลือกภารกิจได้เลย ปีหน้าจะไม่มีหลักสูตรไปให้ครบ นี่คืองานบังคับ ใช่ จะไม่มีการเรียนในปีหน้า สิ่งที่พวกเขาต้องมีคือสะสมคะแนนความยากให้เพียงพอ ศูนย์บริการภารกิจตั้งอยู่ในอาคารเล็กๆ ด้านหลังศูนย์แลกเปลี่ยน อาคารขนาดเล็กที่ไม่เด่นมาก เมื่อเทียบกับศูนย์แลกเปลี่ยน สถานที่นี้ดูโทรมไปหน่อย แต่หลังจากเข้าไปแล้วหลานเซียนโหยและคนอื่นๆก็เข้าใจถึงความสำคัญของสถานที่แห่งนี้ ในห้องโถงไม่ใหญ่มาก มีลิฟต์อยู่4ตัว ซึ่งทั้งหมดลงไปด้านล่าง หลังจากได้รับการรับรองจากเสี่ยวฉีแล้ว พวกเขาสามารถขึ้นลิฟต์แยกกันได้ ลิฟต์ลงไปตามการรับรู้ทางจิตของหลานเซียนโหย ลิฟต์ลงมาประมาณ 20 เมตร พวกเขาก็มาถึงห้องโถงกว้าง เพิ่งเดินออกไปหลานเซียนโหยเห็นคนรู้จักอยู่ตรงหน้าเขา เจิ้งหลงเจียงรีบไปพบพวกเขาแบบเห็นหน้ากัน หลานเซียนหยูใช่ไหม เจิ้งหลงเจียงมองเขาด้วยความประหลาดใจแล้วพูดว่า ในที่สุดเจ้าก็จะได้เริ่มภารกิจแล้วงั้นเหรอ หลานเซียนหยูพยักหน้าแล้วพูดว่าใช่สิพี่ไม่ได้เจอกันนานเลย ตั้งแต่การแข่งขันครั้งนั้น เขาไม่ได้เคยเห็นเจิ้งหลงเจียงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เจิ้งหลงเจียงไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก เขาดูเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกที่เขามอบให้กับหลานเซียนหยูก็คือ รัศมีของเขาลึกลงไปมาก อย่างน้อยหลานเซียนหยูก็ไม่สามารถบอกระดับพลังวิญญาณของคนคนนี้ได้เลย มีการพัฒนาครั้งใหญ่อย่างแน่นอน ศิษย์น้อง ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่ลานด้านใน เจิ้งหลงเจียงพูดด้วยรอยยิ้มจากนั้นตบไหล่หลานเซียนโหยเข้าไปในลิฟต์แล้วขึ้นไป จากนั้นหลานเซียนโหยก็เห็นว่า ห้องโถงตรงหน้าเขากว้างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับด้านบน ด้านล่างที่นี่ใหญ่กว่ามาก ด้านหน้ามีหน้าจอขนาดใหญ่แต่ละจอมีโลโก้พิเศษเนื้อหาบนหน้าจอก็เลื่อนเช่นกัน เสี่ยวฉีเดินไปด้านหน้าและขอให้ทุกคนมารวมตัวกัน นี่คือโถงภารกิจ พวกเจ้าทุกคนจะได้รับภารกิจที่นี่ในอนาคต ภารกิจเหล่านี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะโรงเรียนซือไดเคอร์ของเราเท่านั้น ศูนย์ภารกิจเดียวกันนี้อยู่ในหอจิตวิญญาณ สำนักถัง หอเทพสงคราม และสถานที่อื่นๆ ที่กล่าวมานี้ทุกคนสามารถรับงานได้ ระบบงานเชื่อมโยงกันเช่น งานบางอย่างสามารถรับได้หลายคน และงานบางงานไม่สามารถซ้ำกันได้ เมื่อมีคนทำแล้ว คนอื่นๆก็ไม่สามารถทำได้ จนกว่าจะเสร็จหรือว่าล้มเหลว จะได้รับคะแนนจากการทำงานให้สำเร็จ คะแนนสามารถแลกเปลี่ยนโดยตรง เป็นเหรียญตราภายในโรงเรียนซือไหลเคอร์ของเรา และยังสามารถแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งที่พวกเขา ต้องการในองค์กรอื่นๆได้ตัวอย่างเช่น เจ้ายังสามารถใช้คะแนนความยากนี้เพื่อแลกกับจิตวิญญาณในหอคอยจิตวิญญาณ คะแนนภารกิจเหล่านี้เชื่อมโยงกันในเวลาเดียวกัน นอกเหนือจากคะแนนภารกิจแล้ว ยังมีข้อดีทางทหารที่เกี่ยวข้อง เจ้าสามารถสะสมแต้มภารกิจเหล่านี้ได้ หลังจากที่เจ้าสำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษา เจ้าสามารถเข้าร่วมกองทหารกับสหพันธรัฐได้ แม้กระทั่งถ้าเจ้าไม่อยากเข้าร่วม เจ้าก็จะมีคะแนนสะสมนี้ตลอดไป สิ่งนี้ทำให้ทุกคนประหลาดใจ เสี่ยวฉียิ้มและกล่าวว่า งานที่เจ้ากำลังจะทำทั้งหมดนั้นมีไว้สำหรับสหพันธ์ และสหพันธ์จะไม่ยอมให้เจ้าจ่ายเปล่าๆ ฮีโร่ที่มีส่วนร่วมอย่างมากต่อสหพันธ์อาจไม่ได้รับรางวัลชื่อเสียงจากการปิดกั้นข่าว แต่จะมีสิทธิพิเศษและรางวัลมากมายสำหรับตนเองและครอบครัว สหพันธรัฐมีกฎระเบียบที่เป็นระบบในเรื่องนี้ดังนั้น พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเลย อาจารย์ คะแนนความยากสะสมเป็นยังไงบ้าง ถังอยู่เก๋อถาม เสี่ยวฉีพูดขึ้นว่า ความยากที่แตกต่างกัน มีค่าสัมประสิทธิ์คะแนนที่แตกต่างกัน งานที่มีความยากเท่ากันก็มีระดับความยากด้วย ดังนั้น เบื้องหลังแต่ละงานจะมีเครื่องหมายจุดที่สอดคล้องกัน งานบังคับในสถาบันของเราจะขึ้นอยู่กับความยากที่เจ้าทำสำเร็จ นี่แหละคะแนนมันแตกต่างกัน เป็นข้อกำหนดของสถาบันการศึกษาของเราเอง คะแนนเป็นสากล ข้าจะพาเจ้าไปลงทะเบียนในภายหลัง นำเครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเจ้ามาด้วยเพื่ออัปเกรด เจ้าสามารถรับภารกิจได้จริงในวันพรุ่งนี้ วันนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นเป็นหลัก เขาพูดอย่างนั้น เขาก็พาทุกคนไปที่จอใหญ่ ใต้หน้าจอใหญ่ขนาดใหญ่ ยังมีคอนโซลการทำงานอีกด้วย เสี่ยวฉีชี้ไปที่คอนโซลการทำงานแล้วพูดว่า เมื่อเจ้าได้รับงาน เจ้าจะต้องสแกนเครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเจ้า และยืนยันตัวตนของเจ้าจากนั้นเลือกงาน หากเจ้าได้รับงานสำเร็จ เจ้าจะได้รับเครื่องหมาย หากไม่สำเร็จแสดงว่ามีคนอ้างสิทธิภารกิจไปก่อนแล้ว หัวหน้าทีมสามารถอ้างสิทธิ์งานบางงานในทีมได้ จากนั้นจึงเพิ่มบุคคลอื่นเข้าทีมในระบบเพื่อให้ตรงตามจำนวนที่กำหนด สิ่งที่เจ้าต้องใส่ใจคือ งานบางงานมีข้อกำหนดจำกัดเวลา เมื่องานจำกัดเวลาเหล่านี้เกินเวลา แม้เจ้าจะทำสำเร็จเจ้าก็จะล้มเหลว และไม่ได้รับคะแนนในเวลาเดียวกัน หลังจากเสร็จสิ้นงาน จะมีระบบรับเรื่องร้องเรียนพิเศษเช่น เจอเรื่องอะไรบ้าง ปัญหา และความยากลำบากจะถูกประเมิน ตามเครื่องบันทึกของเครื่องมือสื่อสาร หากความยากของงานเกินกว่าความยากเดิมเพิ่มเติม จะได้รับคะแนน หากสหายมีปัญหาระหว่างปฏิบัติภารกิจเช่น สร้างความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีม จะได้รับคะแนนด้วย มีบทลงโทษที่สอดคล้องกันดังนั้น เจ้าต้องปกป้องเครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการบรรลุภารกิจ หลานเซนโยตั้งใจฟังทุกคำที่เสี่ยวฉีพูด และเก็บทุกอย่างที่เขาพูดไว้ในใจ นี่คือประสบการณ์ทั้งหมด มันสำคัญมากสำหรับพวกเขา เสี่ยวฉีชี้ไปที่หน้าจอขนาดใหญ่ตรงหน้าเขาแล้วพูดว่า มีเครื่องหมายระดับความยากอยู่เหนือหน้าจอขนาดใหญ่ มันแสดงให้เห็นถึงความยากของงานโดยทั่วไป ยิ่งความยากของงานน้อยลงเท่าไหร่จำนวนงานก็จะมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งทำให้พวกเจ้าเลือกได้ง่ายขึ้นสำหรับงานที่มีความยากสูงจำนวนก็จะน้อยลง ยิ่งความยากสูงก็ยิ่งอันตราย และยิ่งทำให้สำเร็จยากขึ้น แนะนำให้ลองระดับหนึ่งก่อน งานหรือสองงาน เพื่อให้เข้าใจจากนั้นเจ้าก็สามารถก้าวไปสู่งานที่ยากขึ้นได้ ติดตามข้าตอนนี้ไปลงทะเบียน หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วเจ้าสามารถเดินไปรอบๆได้อย่างอิสระ และตรวจสอบงานได้ ขั้นตอนการลงทะเบียนคือไม่ซับซ้อนสถาบันการศึกษารู้แล้วว่าวันนี้พวกเขาจะมา เพราะฉะนั้นสถาบันการศึกษาจึงเตรียมไว้ให้ ยิ่งไปกว่านั้นสถาบันการศึกษายังมีไฟล์ต่างๆอีกด้วยอันที่จริง กระบวนการลงทะเบียนส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการลงนามและการยืนยัน เป็นทรัพยากรสำหรับทำงานที่ได้รับมอบอำนาจ ของสถาบันการศึกษาให้เสร็จสิ้นจากนั้น จึงมอบเครื่องมือสื่อสารวิญญาณ หลังจากส่งมอบเครื่องมือสื่อสารวิญญาณแล้วเสี่ยวซีก็สั่งให้พวกเขาดูได้อย่างอิสระและเขาก็ไม่ยอมจากไป ใครมีคำถามสามารถถามเขาได้ หลานเซนโยและเพื่อนๆมาที่ด้านล่างสุดของหน้าจอเพื่อดู เขาต้องการดูก่อนว่ามีงานประเภทใดบ้าง แทนที่จะดูที่หน้าจอภารกิจระดับ 1 2 และ 3 เขาตรงไปที่ระดับความยากระดับ 4 โดยตรง คำสั่งของสถาบันการศึกษาคือให้พวกเขาทำงานที่มีความยากระดับ 4 โดยเฉลี่ยให้สำเร็จกล่าวอีกนัยหนึ่ง การประเมินควรเป็นว่าพวกเขาสามารถทำงานระดับที่ 4 ให้สำเร็จได้ เมื่อมองดูหน้าจอขนาดใหญ่ตรงหน้า บนหน้าจอขนาดใหญ่มีความยากหลายระดับ และระดับ 4 ยังคงเลื่อนหน้าจออยู่แต่ละงานมีหมายเลขอยู่ข้างหน้า ต่อไปนี้เป็นคำอธิบายโดยย่อของงาน เราต้องคลิกบนคอนโซลเพื่อดูข้อมูลโดยละเอียดต่อไปนี้เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกัน ภารกิจความยากระดับ 4 หมายเลข 1137 ไปที่ดาวบริวารเพื่อรับผลึกคริสตัลไฟ คำนวณผลึกคริสตัลไฟ 10 อันที่มีน้ำหนักมากกว่า 50 กรัมคริสตัลไฟแต่ละกรัมมีค่าเท่ากับ 1 คะแนน คะแนนสุดท้ายจะถูกแลกตามจำนวนคริสตัลไฟ เมื่อภารกิจเสร็จสิ้นจะได้รับคะแนนเพิ่มอีก100 คะแนน ดาวบริวารที่ว่านี้ก็คือดาวอังคารอันดุเดือด หลานเซียนโหยวไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ที่ไหนและเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน แค่ได้ยินชื่อก็ฟังดูไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ ภารกิจความยากระดับ 4 หมายเลข 239 ติดตามกองเรือของสหพันธรัฐเพื่อสำรวจกาแล็กซี่แมมมอธและกลายเป็นสมาชิกทีมสำรวจผู้บุกเบิก ใช้เวลาสำรวจเกิน 100 ชั่วโมง และได้รับการยอมรับจากกองทัพเมื่อภารกิจสำเร็จ ไม่จำกัดจำนวนคน รางวัลคะแนนจะขึ้นอยู่กับการประเมินของทหารของสหพันธรัฐ รับประกันขั้นต่ำ 100 คะแนน กาแล็กซี่แมมมอธอยู่ที่ไหนหลานเซียนหยูดูสับสนเล็กน้อย ถ้าที่นี่ไกลมากจะกลับไปกลับมาอีกนานแค่ไหน ไม่ต้องพูดถึงว่าเวลาสำรวจ 100 ชั่วโมงนั้นควบคุมไม่ได้ และต้องเป็นไปตามคำสั่งของทหาร นี่เป็นภารกิจที่ไม่สามารถควบคุมเวลาได้ เห็นได้ชัดว่าไม่เหมาะสม ภารกิจความยากระดับที่ 4 หมายเลข 1629 ไปที่ดาวแห่งสวรรค์และตามล่าโจรสลัดดวงดาว ระดับมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวน ต้องอยู่ในรายการที่ต้องการของสหพันธรัฐจำนวนคนที่เข้าร่วมภารกิจ 3 คน รายการที่ต้องการตัวมากที่สุดของสหพันธรัฐ ภารกิจ 200 คะแนน นี่คือภารกิจในดาวสวรรค์ดูเหมือนว่าจะดี แต่ทว่าตามวิธีการเข้าสู่ดาวสวรรค์นั้นเป็นปัญหา เราต้องหาวิธีเข้าไปและปกปิดตัวตนของเราด้วย ดูเหมือนจะไม่ง่ายเช่นกัน หลานเซียนหยูดูงานทีละงานและพบว่างานระดับที่ 4 ทั้งหมดนั้นไม่ง่ายขนาดนั้น หลายๆคนต้องการมีการเตรียมการที่เพียงพอจึงจะเป็นไปได้ นี่เป็นเพียงงานความยากระดับ 4 เท่านั้น หลานเซียนหยูเดินไปด้านข้างอีกครั้งเพื่อดูงานและความยากระดับที่ 5 ภาพนี้ทำให้เขาพูดไม่ออกมากยิ่งขึ้น งานหนึ่งในทีมสามารถเกี่ยวข้องกับคน 40 คน ข้อกำหนดของภารกิจคือการทำลายล้างกลุ่มโจรสลัดระหว่างดวงดาว มีผู้มีพลังอำนาจตรงกันข้ามอยู่ในกลุ่มโจรสลัดระหว่างดวงดาวนั้น และมีเรือรบอวกาศ 6 ลำ คนธรรมดาจะทำสิ่งนี้สำเร็จได้ไหม ทรัพยากรไม่เพียงพอที่จะทำให้เสร็จใช่ไหม หลังจากดูงานเพิ่มเติมอีก 2-3 งานแล้ว หลานเซียนหยูรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะทำมันให้สำเร็จ เขาอดไม่ได้ที่จะเดินไปหาเสี่ยวฉีและถาม อาจารย์ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่ามีงานมากมายที่นี่ ที่เราทำไม่ได้เลย ข้าไม่เห็นความหวังของความยากระดับ 5 เลยด้วยซ้ำ เสี่ยวฉีกล่าวว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ เจ้าคิดว่าคะแนนสะสมความยากได้มาอย่างง่ายขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ อันที่จริง ในการทำงานบางอย่างให้สำเร็จ เจ้าไม่เพียงแต่ต้องมีทีมงานและเครือข่ายที่เป็นตัวของเจ้าเองในเวลาเดียวกันต้องมีกำลังและทรัพยากรเพียงพอเช่น ต้องมีกองเรือเล็กๆเป็นของตัวเอง ภารกิจใหญ่ๆเหล่านั้นมอบให้กับกองกำลังแบบเราจริงๆ ระบบสหพันธรัฐเรียกว่ายุทธการแห่งสวรรค์ทุกคนที่ปฏิบัติภารกิจเรียกว่ายุทธการแห่งสวรรค์การต่อสู้แห่งสวรรค์ที่ทรงพลังอย่างแท้จริง ต้องมีทีมของตัวเองพูดง่ายๆก็คือ นักเรียนในสถาบันการศึกษาของเราทำงานเป็นรายบุคคลมากกว่า เพราะเราให้ความสำคัญกับความสามารถส่วนบุคคลมากกว่ากองกำลังอื่น ดังนั้น เจ้าสามารถใส่ใจกับงานแต่ละงานได้มากขึ้น ทีมเรานั้นงานทั้งหมดต้องการการสนับสนุนจากกองกำลังที่อยู่เบื้องหลังพวกเขา หลานเซียนหยูพยักหน้าและพูดว่าถ้าอย่างนั้นข้าจะลองดู เสี่ยวฉียิ้มเล็กน้อยและพูดว่า เจ้าคงจะรู้จักเจิ้งหลงเจียง เจ้าสามารถถามเขาได้ เขาทำงานสำเร็จได้ดีมาก เขาเก่งที่สุดในบรรดาเพื่อนร่วมทีมประสบการณ์ของเขาน่าจะเป็นประโยชน์กับเจ้า ดวงตาของหลานเซียนหยูเป็นประกาย ใช่แล้ว เขาสามารถถามเจิ้งหลงเจียงได้ ศิษย์พี่คนนี้เป็นวิญญาจารย์ระดับ8ในตอนนั้น ตอนนี้เขามีระดับราชทินานามพรหมยุทธ์แล้วหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีงานยากๆมากมายในบรรดางานที่เขาทำเสร็จใช่ไหม ทุกคนกำลังดูหน้าจองานขนาดใหญ่ด้วยความสนใจอย่างยิ่ง และพวกเขาทั้งหมดกำลังตัดสินว่า งานใดข้างต้นที่เหมาะกับพวกเขาสามารถทำให้สำเร็จได้และงานใดที่ไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ พวกเขาเกือบทั้งหมดไม่มีเบาะแสใดๆเลยท้ายที่สุด นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ และงานเกือบทั้งหมดจะต้องเสร็จสิ้นบนดาวเคราะห์ต่างแดน สิ่งที่ง่ายกว่าคือการร่วมมือกับกองทัพและกองยานอวกาศของสหพันธรัฐเพื่อทำงานบางอย่างให้สำเร็จ ส่วนที่ยากที่สุดคือการทำงานให้เสร็จสิ้นโดยลำพัง สิ่งนี้ ทำให้ทุกคนรู้สึกสับสนเล็กน้อย หลังจากมาถึงที่นี่คำอธิบายของเสี่ยวฉีมีน้อยมาก โดยพื้นฐานแล้ว เขาได้พูดทุกอย่างที่เขาพูดได้ วิธีการเลือกงานและวิธีการทำงานให้เสร็จล้วนเป็นบททดสอบสำหรับนักเรียน วันนี้เป็นการติดต่อครั้งแรกสำหรับทุกคน ซึ่งทำให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมอาจารย์เสี่ยวฉีจึงบอกว่าควรเลือกงานที่ง่ายกว่ามาทำก่อน เพราะมันเกี่ยวกับการทำความคุ้นเคยกับงาน สิ่งสำคัญคือต้องทำความคุ้นเคยกับกระบวนการของงาน หลานเซียนโหยเฝ้าดูที่นี่นานกว่า1 ชั่วโมงก่อนออกเดินทางนอกจากนี้ เขายังพิจารณาแผนงานที่ยากลำบากบางส่วนด้วย ไม่มีงานที่สูงกว่าระดับ7แสดงอยู่ที่นี่ และงานที่ยากที่สุดคืองานที่ระดับ6หลังจากถามไปทั่ว ก็พบว่าถ้าอยากเห็นแผงภารกิจระดับ7ต้องมีคะแนนเพียงพอ นักสู้ยังถูกแบ่งออกเป็นระดับต่างๆ มีเพียงนักสู้สวรรค์ระดับสูงเท่านั้น ที่สามารถทำงานระดับสูงเหล่านี้ได้หนึ่งคือเพื่อความปลอดภัยและอีกหนึ่งเพื่อความรักษาความลับของภารกิจ เมื่อพูดถึงภารกิจระดับสูงหลายครั้ง เนื้อหาของภารกิจเป็นความลับของสหพันธรัฐ จะไม่ได้รับอนุญาตให้มองเห็นโดยไม่ตรวจสอบ แม้ว่าเขาจะไม่เห็นภารกิจระดับที่7แต่แม้แต่ภารกิจระดับที่6ก็ทำให้หลานเซียนโหยตกตะลึง คำอธิบายของหนึ่งในภารกิจระดับที่6มีดังนี้ ฆ่าผู้นำระดับเทพคนใดก็ได้บนดาวสวรรค์ ไม่มีการจำกัดจำนวนคนและวิธีการการฆ่า การฆ่าระดับพระเจ้าเป็นภารกิจระดับ 6 หรือไม่ ภารกิจอยู่เหนือระดับ 7 มีอะไรบ้าง มันสามารถทำลายโลกได้เลยหรือไม่ หลังจากการสังเกตอย่างรอบคอบหลานเซียนโหยได้ค้นพบรูปแบบบางอย่าง และงานบังคับเหล่านี้เรียกรวมกันว่างานแห่งสวรรค์ ในบรรดางานเหล่านี้ความยากของงานจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในแต่ละระดับ และยิ่งระดับงานสูงเท่าไหร่ความยากก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น งานในสองระดับแรกนั้นค่อนข้างง่าย และใช้เวลานานที่สุดแต่ก็ยังสามารถบรรลุภารกิจได้ตามความสามารถ แต่งานที่อยู่เหนือระดับ 3 จะกลายเป็นเรื่องยากและอันตรายดังนั้น เราต้องเลือกอย่างระมัดระวัง เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หลานเซียนโหยวก็ได้ทักทายเพื่อนร่วมชั้นของเขาและออกจากศูนย์ภารกิจอย่างเงียบๆ เขารู้ว่า เขาไม่สามารถรีบเร่งที่จะรับงานนี้ได้ เขาต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความรู้ในเรื่องนี้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ